นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันแรม สิบหก สิบห้า ค่ำ เดือน หก ซึ่งเป็นวันที่ภิกษุณีสงฆ์จะต้องลงปาฏิโมกข์ วันนี้อยากจะเล่าเรื่องล่าสุด ได้รับจดหมายจากเขมรนะคะ หลวงแม่มีเพื่อนที่ติดต่อกันอยู่ที่เขมร จริงๆแล้วเรื่องที่เขมรเนี่ย อยาก อยากจะขออนุญาตเล่าอีกช็อตหนึ่งว่า หลวงแม่ได้ ไปสัมผัสกับคนเขมร ตั้งแต่ตอนที่เขาบ้านแตกสลายขาดในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่เขาแตกมาจนยัน ชายเขตแดนประเทศไทยนะคะ จนกระทั่งในหลวงพระราชินีต้องไป เปิด ค่าย ที่เขาอีด่าง เพื่อที่จะรองรับผู้อพยพ เพื่อนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่สมัครเข้ามาอยู่ในเต็นท์ ที่ดูแลโรคปอด ของผู้อพยพเขมรที่เขาอีด่าง แล้วก็ได้รู้จักกับหลวงแม่ติดต่อกันมายาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ เขาเป็นคนที่ไม่ใช่ชาวพุทธนะคะ แต่ปฏิบัติธรรมยิ่งกว่าชาวพุทธ เดินด้วยเท้าเปล่า ไปทุกซอกทุกมุมใน ในประเทศเขมร เวลานี้เขาอยู่ที่บัตตัมบอง บัตตัมบอง คนไทยเรียกพระตะบอง ช่วยอยู่ที่มหาวิทยาลัยพระศรีหนุ Buddhist University at บัตตัมบอง เอ่อ ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ขอการสนับสนุน วันนี้หลวงแม่นึกถึงว่า สิ่งที่จะให้การสนับสนุนกับเขาได้ก็คือ ทุนการศึกษา โดยที่จะให้เขาทุนแรก หนึ่งแสน บาท สำหรับนักศึกษา ปีสุดท้ายของปริญญาตรีนะคะ ให้เขาศึกษา จริงๆแล้วเป็นการช่วยเราเก็บข้อมูล เบื้องต้นว่าในเขมรเนี่ยเวลานี้มีดอนชี แม่ชีที่นั่นเขาเรียกดอนชีค่ะ ดอนชีถ้าเป็นคนแก่ๆจะเรียกเยชี เยชี เยชีก็คือยายชีนั่นแหละนะคะ นุ่งขาวเหมือนบ้านเราเนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่ ในจังหวัดนี้ มีกี่อาราม แต่ละอาราม มีกี่รูป มีการศึกษาระดับไหน บวชมานานเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ มีประวัติครอบครัวยังไง ประวัติการศึกษายังไงนะคะ อันนี้เป็นการเก็บข้อมูลเบื้องต้น ช่วยเรา ช่วยเราเก็บข้อมูลเบื้องต้นในการที่เราจะทำความเข้าใจ ภาพ ภาพของผู้หญิงบวชในเขมรนะคะ ท่อนที่สองเป็นการศึกษาในพระไตรปิฎก เรื่องการบวชภิกษุณี อันนี้สำหรับเราจะง่ายนะคะ เพราะพระไตรปิฎกก็มีอยู่แล้ว ของเขาก็มีพระไตรปิฎกเป็นภาษาเขมรนะคะ เขาก็จะศึกษาจากของเขาได้ ท่อนที่สามเป็นการศึกษาว่าเวลานี้มีหน่วยงานหรือมีองค์กรใดบ้างที่ สนับสนุนการบวชภิกษุณีสงฆ์ ในประเทศเขมร ซึ่งหลวงแม่ทราบว่าตอนที่บวช บวชภิกษุมนานะ รุ่นที่ไปบวชภิกษุมนาที่เราไปบวชกันที่อินเดียเนี่ยนะคะ มีคนเขมรถ่ายทำการบวชตั้งแต่ต้นเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นตั้งแต่บวชเณรนะคะ ไปจนจบการบวชภิกษุณีสงฆ์ แล้วก็เอาขึ้นเว็บ เอาขึ้น Facebook นะคะ เปิดใน YouTube เนี่ยจะมีเรื่องการบวชของภิกษุณีที่อินเดีย ซึ่งมีพระภิกษุณีไทยไปบวชที่นั่นด้วยนะคะ คนนี้ชื่อมาเรียอัลช ในท้ายที่สุด ดอกเตอร์มาเรียอัลชนะคะ เป็นคนคนเขมร ในท้ายที่สุด ดอกเตอร์มาเรียอัลชเองก็ออกบวช คงจะมีความรู้สึกเหมือนกับหลวงแม่นั่นแหละ ศึกษาเกี่ยวกับภิกษุณีสงฆ์และในท้ายที่สุดมันไม่ภิกษุณีสงฆ์มันไม่เกิดขึ้นได้ จนกว่าเราจะออกบวชเองนะคะ ก่อนหน้ามาเรียอัลชก็มีคนเขมรที่ออกบวช แต่เป็นเขมรที่อยู่ต่างประเทศ เมื่อบวชแล้วบางทีก็อยู่เขมรบางทีก็ไปต่างประเทศ คือตกลงไม่ได้สร้างสังฆะที่เขมรสักทีหนึ่งนะคะ มาเรียอัลชนี่สร้างอารามที่เขมร แล้วไม่หลวงแม่ไม่ทราบตอนนี้นะคะว่าเขาเขาไปไกลขนาดไหน แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีการศึกษา แต่เขาจะได้รับการสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนไม่ทราบ จึงเป็นสามหัวข้อใหญ่ในงาน วิจัยในการในงานวิจัยที่เราจะให้ทุนการศึกษากับมหาวิทยาลัยพระศรีหนุ Buddhist University at บัตตัมบอง หลวงแม่อยากจะเล่าถึงพระตะบองนิดหนึ่งนะคะ พระตะบองเนี่ย มีทหารไทยไปที่นั่น ในช่วงรัชกาลที่สี่ที่ห้าเนี่ยนะคะ แล้วพอเสร็จสงคราม ทหารไทยไปมีลูกมีเมียอยู่ที่นั่น แล้วก็ ทิ้งลูกทิ้งเมียไว้ที่นั่นตัวเองกลับประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงบัตตัมบอง พูดถึงพระตะบอง เรากำลังพูดถึง ลูกหลานคนไทย ลูกหลานคนไทยนะคะ ที่เวลานี้อยู่ในเขมร จึง จึงอยากจะช่วย มหาวิทยาลัยนี้โดยเฉพาะ เพราะเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ที่พระตะบอง พระตะบองนะคะ อันนี้เป็นเมื่อคิดถึงเขมรแล้ว ก็คิดถึงประเทศไทยว่าประเทศไทยมาถึงหลวงแม่บวชมาแล้วยี่สิบกว่าปีเนี่ยนะคะเส้นทางของภิกษุณีสงฆ์เนี่ยก็ก็ยังไม่ชัดเจน เราก็ต้องมีศูนย์การเรียนรู้ของภิกษุณีสงฆ์เหมือนกัน นะคะต้องมีศูนย์การเรียนรู้ทีแรกเรามองพื้นที่หลวงแม่มองพื้นที่วัดเราเนี่ยนะคะใหญ่โตไม่รู้สร้างไปทำไมใหญ่โตน่าจะทำโรงเรียนได้นะน่าจะทำโรงเรียนภิกษุณีได้นะคะแต่ในการเริ่มต้นของเราเนี่ยเราไม่คิดใหญ่ไปถึงโรงเรียนเราคิดถึงเรื่องเป็นการเป็นศูนย์การเรียนรู้ เรื่องภิกษุณี และ ถ้าเราจะเริ่มต้น มันต้องมีจุดหนึ่งที่เราต้องเริ่มต้นใช่ไหมคะแล้วก็จะเริ่มต้นชักช้าไม่ได้ในพรรษานี้จะมีภิกษุณีมาอยู่ร่วมกันเราก็จะเริ่มต้นทดลอง การสอนของเราการสอนในเรื่องเอ่อ ในเรื่องพระวินัยในเรื่อง พระธรรมนะคะและข้อสำคัญเรื่องประวัติศาสตร์ค่ะต้องรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของศาสนาพุทธต้องรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของภิกษุณีสงฆ์เพราะไม่อย่างนั้นตัวเองจะไม่รู้จักตัวเองว่าตัวเองเนี่ยออกมาจากกระบอกไม้ไผ่ไหนยังไม่รู้เลยนะคะเพราะฉะนั้นจะเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ พุทธศาสนาจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของภิกษุณีสงฆ์แล้วก็จะเรียนรู้พระวินัยจะเรียนรู้พระสูตรตาม เวลาที่เราจะมีให้นะคะก็คือหนึ่งพรรษาเนี่ยก็สามเดือนเนี่ยนะคะเราจะมีให้แล้วก็เราจะมีเวลาการทำงานเวลาการทำงานของเราเนี่ย เป็นเวลาการทำงานในช่วงเย็นเราจะมีเวลาเรียนเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงตอนบ่ายก็บ่ายสองโมงถึงบ่ายสี่โมง แล้วก็มีเวลาทำงานมีเวลาทำงานร่วมกันเวลาทำงานร่วมกันเป็นการ เป็นบททดสอบที่จะคลี่คลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนะคะไม่ว่าจะด็อกเตอร์ที่ไหนมาละมาถึงที่นี่ขอมือสองมือ มีมือสองมือไหมขอแค่นั้นขอแค่มือสองมือกับหัวใจที่จะให้นะคะหัวใจที่จะให้คนอื่นเราก็จะทำงานร่วมกันได้ในตอนเย็นในตอนเย็นเราทำงานร่วมกันชั่วโมงครึ่งเต็มที่ใช่ไหมชั่วโมงครึ่งนะคะเลิกเสร็จสรรพแล้วเราอาบน้ำอาบท่าสวดมนต์ทำหน้าที่ภารกิจของพระ ทำทำภารกิจของพระนะคะวันพระวันวันพระก็ออกบิณฑบาตวันอาทิตย์ก็ออกบิณฑบาตทำภารกิจของพระนะคะแต่ในวันปกติเราก็จะมีการเรียนกันและ ภิกษุณีหลายรูปที่อยู่กันตามลำพัง ไม่ได้สวดปาฏิโมกข์ไม่ได้ลงปาฏิโมกข์นะคะโอกาสที่เรามาอยู่ร่วมกันเป็นสังฆะจะเป็นโอกาสที่บรรดาพระภิกษุณีที่เป็นกระทิงเปลี่ยวเหล่านี้จะได้มีโอกาสลงปาฏิโมกข์ จะได้รู้จักว่าพิธีกรรมในการลงปาฏิโมกข์เขาทำยังไงกันต้องมีการปลงอาบัติอย่างไรนะคะและเมื่อเข้าสู่ ห้องที่เราสวด ปาฏิโมกข์เนี่ยนะครับ แม้กระทั่งพนมพรก็จะบอกว่าภิกษุณีสงฆ์ลงสวดปาติโมกข์ ภิกษุณีไม่ได้สวดปาติโมกข์ค่ะ ภิกษุณีลงปาติโมกข์ คนสวดนะคนเดียว มีคนสวดคนเดียวนะคะ แต่ลงปาติโมกข์เพื่อที่จะฟังปาติโมกข์ เพื่อที่จะทบทวนปาติโมกข์ด้วยกันนะคะ วัดนี้เป็นวัดแรก วัด Songdhammakalyani เป็นวัดแรกที่มีการสวดปาติโมกข์ ภิกษุณีปาติโมกข์ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย เมื่อพรรษาที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ เราก็ จะมีความภาคภูมิใจว่าจุดนี้จุดที่เราอยู่เนี่ยนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลายๆอย่าง ที่บางครั้งเราไม่รู้และเราไม่ให้ความหมาย นะคะ จุดนี้วัดนี้เป็นวัดแรกที่มีภิกษุณีไทย วัดนี้เป็นวัดแรกที่มีภิกษุณีสงฆ์ไทย วัดนี้เป็นวัดแรกที่มีการสวดภิกษุณีปาติโมกข์ในประวัติศาสตร์ชาติไทย วัดนี้เป็นวัดแรกที่สวดถวายความเคารพถวายสักการะแด่พระภิกษุณีอรหันต์ภิกษุณี สิบสาม รูป เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็คือบทสวดรัตัญญูนังภิกขุณีนังโคตมีชินนามาตุชา นี้สวดที่นี่เป็นครั้งแรก สวดที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ เมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ สถานที่นี้เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ สถานที่นี้เป็นสถานที่บันทึกประวัติศาสตร์ เราก็จะ ให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญกับการที่เรามาอยู่ที่นี่ นะคะ มากขึ้นกว่าฉาบฉวยไปญาติโยมมาก็ไม่รู้หรอก ไม่รู้จะบอกญาติโยมว่ายังไง ไม่เคยรู้ประวัติที่มานะคะ ตัวเราเองเราชัดเจนขึ้น ตัวเราเองมีความภาคภูมิใจมากขึ้น ตัวเราเองจะเป็น ผู้สื่อข่าว ผู้สื่อข่าวที่ดีให้ญาติโยมที่มาเนี่ยได้เข้าใจว่าคุณโยมมาวัดนี้นะไม่ธรรมดานะ วัดนี้เป็นวัดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะอธิบายต่อได้นะคะ มีพระไภสัชยคุรุองค์ใหญ่ที่สุดองค์แรกในประเทศไทยอีกเหมือนกันนะคะ เปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชัดไหม ชัดไหม มีความจำหรือเปล่า มีความทรงจำหรือเปล่า ต้องมีความทรงจำนะคะ ต้องมีความจำ มีความจำได้หมายรู้นะคะ เราจะได้เดินไปด้วยกัน หลวงแม่เล่าถึงเรื่องเขมร เพื่อที่จะเล่าถึงเรื่องของเรา ว่าเราจะทำอะไรกันในพรรษานี้ เพราะฉะนั้นบรรดาสามเณรีพระภิกษุณีที่อยู่ที่วัดในพรรษานี้ จะได้ทดลองเรียนหลักสูตรของศูนย์การเรียนรู้เรื่องภิกษุณีสงฆ์ไทยที่วัด Songdhammakalyani เป็นครั้งแรกนะคะ ญาติโยมที่ที่ทราบข่าวนี้นะคะ ก็จะได้โมทนา จะได้มา นำอาหารมาถวายเลี้ยงดูเลี้ยงดูพระนะคะ เลี้ยงดูพระที่มาเข้าพรรษาไม่ให้พระอดอยากนะคะ ก็ขออนุญาตบอกกล่าว บอกกล่าว ข่าวดี บอกกล่าวข่าวดี ซึ่งเป็นเรื่องที่งดงามที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราค่ะ ขอโมทนาค่ะ